ข้อ22
อ๋อ23เขาไปดู23
ข้อ22ตอบอะไร
ขอไข่
ขอไข่เงี้ย
ใช่
มีอะไรไหมเนี่ย
เพราะมันบอกกันได้เท่านั้น
บวกกันก็คือ 1.009 ตั้งจุดที่ตรงกันนะ 99.99 แล้วก็0นี้นะ ก็เป็น 999 ผ่านจุดใส่จุดตรงนี้ 10 ลด 1 เป็น 10 เป็น 100 100.999 นะ
อันนี้ถูก
100.9 ถูก 100.999 โอเคข้อนี้ ข้อ23นะ
ขอไข่
เศษส่วนในข้อใดมีค่าเท่ากับ 31.005 31นี่คือ31แน่ๆ31ก้อน ทุกข้อมี31แต่ 0.55 เนี่ยเอ้ยโทษ 0.005 เนี่ยมันคือทศนิยมหลักส่วน10ส่วนร้อยส่วนพัน ใช่ไหมหลักส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันหมายความว่าเอาก้อนเนี้ย มาเป็นเลข5แล้วก็ส่วน 1,000 น่ะนั่นเองอ่ะ นะครับมันก็คือตอบ เนี่ยงงู
อ๋อไม่ใช่ร้อยเหรอครู
ไม่ใช่
ผมรู้จัก
ส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันนับอย่างนี้ เห็นไหมคำว่าส่วน10ก็คือส่วนเนี่ย ส่วนเนี่ย
0หนึ่งตัวก็เท่ากับ
100
ส่วน10
ข้อเดียว
อันนี้มัน3ตำแหน่งอ่ะก็ส่วน10ส่วนร้อยส่วนพัน เอาเลขข้างหลังไปเลยครับ23ตอบงงู
สี่